เอาว่ะ
มา
เฮ้ย
อุ้ย
BB9 โอ้โหยังรอ
มาแล้ว
The Last Jedi
BB9 ยังรอ
The Last Jedi ป่าวะ
ใช่ครับ
เออ เอาว่ะพี่เป็นเว่เดอร์ว่ะ
นี โคตรเท่
เอ้า BB9 หายไปไหน
อุ้ย โยโย่ เอ้ย
เฮ้ยอนาคิน
แม่โอ้โหมาทั้งผัวทั้งเมียเลย
พี่ชาคิด
มาทั้งวัวทั้งเมีย
พี่ชาคริส
เออมาไปเลยลองไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอกดีกว่า
ไป
มา
เฮ้ยใครยิง
แค่ทำไมวะ
ตีก่อนตี
จะเอาเหรออยู่ไหนวะ
เรียกก่อนเรียกก่อนเรียกก่อนเรียกแขกเรียกแขก
เฮ้ยกัน
ตั้งการรอแล้ว ตั้งการรอแล้วปัดแมงวันรอ
มาดิ กูตั้งการรอเล่นมาดิ
ปัดแมงวันรอ เอาดิกูมีไม้ปัดแมงวันอะเอาดิเฮ้ยมันลองเชิงว่ะมันลองเชิงว่ะเฮ้ย
คำอ่อนแมน <laughs> มันจะเอาว่ะมันจะเอา
เอาว่ะ
กูก็ยิง RPG อัดดิเอาแล้ว
เออ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแก๊ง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 เออแก๊งอุ้ยอุ้ย
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอเออเออ
โซโลโซโล
ล่วง
ตาย
โซโล
หนึ่งโอ้
เล่นโซโลอยู่เพื่อนโอ้โหโซโลวิ่งเป็นหมาเลยครับ โซโลวิ่งเป็นหมาเลย
อุ้ยอุ้ยช่วยกูด้วย โอ้ย
เฮ้ยแก๊ง
AR อย่างนั้นเหรอท่านแม่ผมขอโทษ
แก๊ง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 
ท่านแม่ท่านแม่
มึงจะไปไหนโซโล
โอ้เฮ้ยกูโดนโยดา
เอ้ยแต่ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
โอเค
เออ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 
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
โอ้ฮันโซโล
เออ
เจ็บเจ็บ
อาพีจีเออ ไอ้ขอบฟ้า
โซโลจะไปไหนมึงจะไปไหน
วิ่งเป็นหมาเลยเนี่ย
ไปเฮ้ยไปล้อมนอกไปยืนล้อมนอก
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
อยู่ดามจะล่อพี่แล้ว
แกนก่อนสแกนก่อนนั่นไงมาแล้ว
ไปยืนล้อมนอกยืนล้อมนอกเท่เท่เท่
ไปไหนกันหมดวะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห
พี่จะล่วงแล้วพี่จะล่วงแล้ว
เฮ้ยโอบิวันอย่างนั้นเหรอ
พี่ล่วงแล้ว พี่โดนแล้ว
เฮ้ยโยดาจะตายโยดาตายแล้ว
เออเอาโยดาเอาโยดาเออนั่นแหละสวย
ถอยหลังยิงเจอกูถอยหลังยิง
นี่ไง
เจอกูถอยหลังยิง
เพื่อน เพื่อนยืมไปก่อนเออ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ววิ่งมาทางนี้
มาแล้วนี่นะนี่นะ
เวเดอร์มาแล้ว
นี่นี่แน่
เวเดอร์วิ่งช้ามากเลยว่ะ
เดือน11 แล้ว เฮ้ยโยดา
พระเอกมาแล้ว
มาดิ มาดิ
ฮานโซโล
โอ้โห
มาดวลแล้วกูดิ
ฮานโซโล
โยดาเพียงบีบคอบีบคอบีบคอโยดาเออล่วงไปหนึ่ง
ฮานโซ
เออ
เออวิ่งเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยดีแล้ว
เอาเหรอไอ้สัตว์ตายดิ
ฮานโซโลเหรอจ๊ะ ฮานโซโล
เอาโซโลล่วงไปแล้ว
ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่
ฮานโซโลโดนช็อต
ตรงนั้นได้เปรียบ
ออกมาออกมาออกมา
เอาไปออกก่อนออกก่อนออกก่อน
แล้วรอแล้ว เออ
เลือดน้อยมากครับพี่น้องชาวไทย
นี่เอาไอ้ตายเอาไอ้ตายเออน่ะสวยสวย
เอาพี่ได้
ครับ แลนโดเหรอแลนโดไอสัตว์
แลนโดแลนโด
เคาะพี่เคาะ
ตายดิ
เฮ้ยฟินนี่ว่าไม่ใช่แลนโด
เอ อ ฟินฟิน
กระสุนลอยมาแต่ไกล
โหมันกูเกิดไกลชาวบ้านเลยเนี่ย
เอ้ยเอาลุกเอาลุก
อนาคินอนาคิน
ไอ้ตาย อะไรกินเหรอ
อนาคิน
อาจจะชินอย่างนั้นเหรอ
อนาคินอนาคิน
เฮ้ยมัน skill เหมือนลุกเลยอะ
มาทำอะไรแล้วมาทำอะไร
เจ็บ
ตายตายตาย
มาทำอะไร
เอ้ย
สวยสวยโอเคเกาะมา
เออกูจะตาย
อุ้ยอุ้ยระเบิดใครวะ
ระเบิดไอ้ฮานโซโลจ้ะ
ต้องออกแล้ว ต้องออกแล้วล่ะ
ฮานโนโล
เฮ้ยชูเบก้าชูเบก้าวะ
ฮานโนโล
ตีก่อน
ชูเบก้ากระเด็นจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา บีบคอ
โห
ไป
บีบคอ
แลนโด
กล้าทำอะไรตรงนี้หรอ
บีบไปก้าล่วง
แลนโดอย่างนั้นเหรอ
ชูเบก้าชูเบก้า
ล่วง
ตายไปกล้าทำอะไรตรงนี้หรอ
แลนโดอย่างนั้นเหรอแลนโดคาริเซียนแลนโด
อุ้ยล่วงเลือดเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อย
อนาคินอนาคิน
ฮาน
จัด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 
ผมหลอยหลังให้มันแล้ว ท่านพ่อผมขอโทษ
มึงจะฆ่าอดีตตัวเองเหรอเพื่อน
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยขนุนช่วยกูด้วย ชาคิดเล่นกู
ไคโดเรนฆ่าพ่อมัน
เตะพิชาคิด
อาคิด
ชาคิด
เออ
ชาคิด
เขาเอาฟ้าไปข้างนอกเอาฟ้าไปข้างนอก
ไคโดเรน ไคโดเรนช่วยโลกใบนี้ไว้ตีพ่อมึง
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
เป็นการตีพ่อตีแม่
ตีพ่อตีแม่
พลังในการตีพ่อตีแม่
เอาลุกลุกช่วยโลกไว้ตีพ่อเร็วลุก
มามึงออกมานี่
I am your father
ตี BBS เหรอ
โอ้ย BBS BBS BBS
เฮ้ย BBS ในหลังอุ้ยรุนแรง BBS
โอ้ปิวไปนู่นเลยนี่ BBS
เฮ้ยโอวิวันโอวิวันเอาโอวิวัน กูล่วงกูล่วงโอวิวันก็ตาย
เราเป็นทีมเวิร์ก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หรอกพลังการตีพ่อตีแม่ยังไงล่ะ
อะไรกันตีพ่อตีแม่
พวกมึงดูถูกพลังการตีพ่อตีแม่มากเกินไปแล้ว
โดนบีบคอโดนบีบคอบีบคอ
นี่บีบบีบบีบ
เอออือเออ
นัวนัว
เออ เออเอากูตายแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย นัวจะแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายโอ้โห FPS ตกเหลือที่เพิ่มเหลือ 30
ได้เวลาเบเบดออกลง
เอาวะ FPS แม่งตกเลยเมื่อกี้เนี่ย ตกหวบหวบเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เอามาทำอะไรแล้วมากันอะไรกันแล้วเปิดซะ
บีบคอบีบคอบีบคอเออเออ
เออ
เบเบดออกลง
ฮานโตโล
เบเบดออกลง
นี่ ท่านพ่อผมขอโทษ
เบเบดออกลง
โอบิวันโอบิวัน
เบเบดออกลง
โอบิวัน
เจอปืนกูยิงโอบิวันนะตาย
เบเบด
เบเบดออกลง
ตีก่อนตีก่อนเลือดน้อยตีก่อนไปข้างนอกไปข้างนอกไป
ไปนอกไปนอกไปนอก
ไปนอกไปนอกไปนอกไปกลับบ้านกลับบ้าน
มันมีตัวยิง
ไป
แหมนี่บินเพลินเลยกิจ
ยิงอยู่นู่นยิงอยู่นู่นยิงอยู่นู่นโอ้โหยิงเป็นจรวดเลย
ไปที่ไหนวะ
ตายแล้วโซโลตายแล้ว
ตาย
อุ้ยโซโล
พี่ แลนโดแลนโด
โซโลเออสวย
เฮ้ยโอ้โหอนาคินอนาคินอนาคิน
เบเบดออกลง
อนาคินโดนแล้ว
อนาคินอนาคิน
อันนี้คนอนาคินโดนแล้วเออเออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยอนาคินจะตายแล้ว ที่โดนอนาคินตายเหมือนแบบ
ตาย
อ๋อแลกดาบกันนี่หว่า
นี่
ไปช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนไล่ล่า
หลังพี่หลังพี่
ฟอสฟอสได้ฟอสแล้ว
อนาคินอนาคินอนาคิน
อนาคินอย่างนั้นเหรออนา
นี่แลนโดเอาแลนโดเอาแลนโดแลนโด
เอาฮานโซโลมาทำอะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โหระเบิดระเบิด
ล่วงแลนโดล่วงแล้ว
สวย
อนาคิน
สวย
ไปเลยเออสู้กับตัวเองในอนาคต
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออนี่อนาคินโดน
สวยครับสวยครับสวยน่ารัก
โอเคสแกนแล้วนู่นนู่นนู่นเละมา
อีก6 ที6 ที
โดนฟอส
เอา
โดนพร้อมกันโดนพร้อมกัน
ไปเอา เอ้ยเอ้ย
เพื่อน
เออเกือบตายเกือบตาย
อ๋อเหี้ยอะไรระเบิดได้สัตว์ระเบิดยานาแกง อนาคินทำลายระเบิดดิ
มาอนาคินเหรออนาคินอย่างนั้นเหรอ
นี่บีบคอบีบคอ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นี่นะ
ข้างหลังมาลุกมา
บีบคอสวย โอ้ย
โอ
ลุกตุ๋ย
้
Unlimited
ลุกตุ๋ย
โซโลโซโลเอาโซโลเออหลอยมันหลอยมันเออนั่นแหละโอ้ยกูโดนกูโดน
power
สวยครับ
โดนลุกโดนลุกตี
สวยครับ เออ
Unlimited power
<laughs>
อันนี้หมา
ชิเบก้า
นั้นหมา ชีเบก้างั้นเหรอ
สแกนก่อน
เอา
ชีเบก้างั้นเหรอ
ไปเอาไป
เออเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
ชิเบก้าตายแล้วล่วงสวยสวยอุ้ย
เออ เฮ้ยหลังพี่
โดนโดนโดน
โซโลนี่ก็ลอกเก่งจังเลยเนาะ
เอา
ลุกลุก
ไปเอา
นี่
ไปเอาไป เออเอาเซเวอร์กูไปสอง
ใครอยู่ตรงนู้นคนเดียววะ
กูเนี่ยแหละกูเปรี้ยวตีนอยู่กับเลอยู่เนี่ย
ดีเดียส เออ
Unlimited power
นี่ชนะแล้วเพื่อน
เออ โคตรสวยว่ะแบบนี้สวยว่ะ
Unlimited power
กูติด top แล้วเว้ย
อย่าบอกนะว่า
ผมอะไร elimination 22อะผมอะ
ไอ้กิจแน่เลย
คิว13
อุ้ย อุ้ยผมที่สอง
เฮ้ย
เวเดอร์
เฮ้ยโหดว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
พี่เขาเด่นกว่าไง
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
โอ้โห ทำไมกูไม่ติดแรงคนเดียวในทีมเราเนี่ย
มา <laughs>
<laughs> ทำไมกูไม่ติดแรงคนเดียวกูเล่นเพราะกูเล่น BB9 ใช่ไหม
ใช่
ออก
เตอร์อีบอกฮันเตอร์
เอา อีวอน
อุ้ย
เฮ้ยด้านนี้อีกแล้ว
อุ้ย มา
ชูนิ้วกลางให้โลกดู
นี่
ชูนิ้วกลางให้โลกดู
เราต้องแก๊ง
<laughs> ชูนิ้วกลางให้โลก
เฮ้ยพัดมาก
อุ้ยแฟนมาอุ้ย
โอ้ยนายพลชีวัต
กี่วัดอีกแล้ว
เห็นไหม
ใช่ครับ ไป
โอ้ย
ข้างนอกข้างในเฮ้ยอยู่
ข้างในดีกว่าพี่ พี่จะดันมากนะพี่ระวังระวัง
เฮ้ยไปทางไหนบอกด้วยพี่วิ่งช้า
นี่
เฮ้ยมาแล้ว
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วเข้าแล้วสวยครับสวย
เบเบดเบเบดเบเบด
อุ้ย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 พี่โดนพี่โดนพี่โดน
ชนชนชน
พี่โดน พี่โดนแก๊งพี่โดนแก๊งเอาแล้ว
สวยครับสวยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าบีบคอเอ้ยกูไม่มีคอไอ้สัตว์
โอ้โหได้เวเดอร์ไปหนึ่งตัวไหม
อุ้ย
กี่วัดกี่วัดกี่วัดตายพี่กี่วัดตาย
อุ้ย
สวย
ในพลชีวัต
ปัดมาปัดมามันเอาพี่
สวยโดน
ชีวัดชีวัด
ในพลชีวัต
จีวานี่มันใครวะไอ้นั่นว่ารายการไอ้เนี่ย
สาระแทบไม่มี
ครินไหมครับ
โอ้ยชีวัตชีวัตระวังชีวัต
รายการคินอ่ะ
โอ้โหเฮียลุมกูอีกแล้วยังเป็ด
Return of Beyblade
โอ้ยชีวัตโอ้ยชีวัตการ์ดเต็มว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเรื่องว่ะ
นี่นะเวเดอร์ตาย
บึ้ม
ชีวัต
ทุกคนผมรอนะครับผมรอเข้าพร้อมกันเฮ้ยเข้าแล้วมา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 
ชีวัต
ชีวะล่วงชีวะล่วงปัดมาอยู่ไหนอะ
สวยสวยครับสวย
สวย
อยู่ในนี้
เอาเคลียร์เอาพวกเราทั้งนั้นเลยนี่หว่า
stick ไว้ stick ไว้ stick ไว้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่ไงมันออกมาแล้ววิ่งมาแล้ว
นี่ไง
ปัดมาก่อนปัดมา
โอ้เฮียพัดมาแม่งรัวจัด
ไปมาไม่ยิงรัว
อุ้ยฝั่งนี้มาเต็มฝั่งนี้มาเต็ม
เอาเลยเขาเลยเขาเลยทุกคน
ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
โอ้
อุ้ย
ขออ้อมก่อนขออ้อมก่อน
เออแฟตมาแฟตมาแฟตมาตายพี่แฟตมาตาย
เออนั่นแหละ
ชีวัตรชีวัตเปิดแล้ว
เออ
เบเบ
เหี้ยตายพร้อมกูเลยเหี้ย
แต่
อะไรนะ
ตายพร้อมกูเลยสัตว์
<laughs>
เบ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 
ลุกมาแล้วสกายวอล์กเกอร์
อุ้ยพี่โดนชีวัตตาย <laughs> ไม่ใช่ชีวัต อุ้ย ชีวัตอัพสามเต็มเลย
อ๋อ
เฮ้ยสูสีว่ะ
พาดมาแม่ง
ช่วยด้วย ขอฟ้า ขอฟ้ายัง
พุ่งชน พุ่งชน
หนีสตอมพื้น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พ่อกับลูก พ่อท่านพ่อ
มาแล้ว
You underestimate my power
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยบินจัง
เฮ้ยช่วยพี่ด้วยพี่โดนช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้กิจ สนใจไป
เบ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 
อะไรวะ ไม่ใช่
ไปไหนวะกูตายแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวมึงอะ
พี่โดน
มันชื่อเชี่ยอะไรวะ
แลนโดเหรอ
เออไม่ใช่ เออคล้ายๆแมนโดมันชื่อเฮียโบบาเฟตเออ
เออเออ
ทำไมวะ
คะแนนเราเริ่มไอ้นี่แล้วไปโบบาเลยเพื่อน
กูไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้โห หนีมัน
ตีหน่อย
จะเอาใช่เปล่า
สวยครับ
เฮ้ย
ใครเราเล่นเห็นตัว
เอ้ยมึงกางบาเรียให้มันยิงมึงไว้เดี๋ยวกูไปต่อหน้ากับมันเอง
ใครเรา
เฮ้ยโดนช็อต
โอ้ยกูโดนเวเดอร์กูโดนเวเดอร์
เสียละ ตายแล้ว
เอ้ยกูช่วยมึงกูช่วยมึงกูช่วยมึงมาแล้ว
เอาเวเดอร์ล่วง
ไม่ตามนะ
เวเดอร์ล่วงเฉย โดนหัวเลย
ไอ้ดูข้างหน้าไอ้ดูข้างหน้า
กำลังไปกำลังไป นี่
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวมาเลยไม่ไหว
ล่วง
ไม่ไหว
หลัง
ชีวัตล่วงชีวัตล่วง
ชีวัตตาย
เวเดอร์เอาเวเดอร์ดิ
ตายชีวัตตาย
สาระแทบไม่มี
เวเดอร์แม่งหนีจุกตูดเลยวะ
โอ้ยเบเบ้
ดันมัวดันมัว
Return of เบเบ้
อุ้ยกูโดน
เบเบดมาเบเบดมาเอ้ยสวย
เวเดอร์วะ
Return of เบเบ้
<laughs> เฮ้ยข้างหลังชีวัตเข้าหลังชีวัตเข้าหลังระวังระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนเวเดอร์เอาเวเดอร์เอาพี่
ชีวัตชีวัตไอไฟงานวัด ไฟงานวัด
แกงงานวัด
เฮ้ยกินก่อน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 
โอ้ยชีวัตกิ้งชีวัตกิ้ง
เฮ้ยมันเอาพาแพนทีนมาว่ะ
กินก่อน
มันเอาแพนทีนมาแพนทีน
Unlimited power ป๊าป๊าช่วยด้วย สวย เจ๋ง เจ๋ง
แพนทีนแพนทีนเอาแพนทีนดิแพนทีน
เหี้ยอะไรแล้วปาระเบิดดิ
แพนทีนแพนทีน
นี่
แพนทีนล่วง
ไอ้มึงอะ
แพนทีน
ตาย
สะทุกวัน
เออ
สมสลวยมาแล้ว
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกตัวหนึ่ง
กำลังไปพี่กำลังไป
ตัวอะไรวะ
พี่หลังเข้าพี่หลังเข้าพี่เวเดอร์เข้า
อุ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มานี่
เหี้ยวิ่งเป็นอินเดียเลยแต่วิ่งวนกันดิ
<laughs> หนังอินเดีย
ปึ้มปึ้ม
โบบ้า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 
ไอ้เหี้ย นี่
โบบ้า
เวเดอร์ล่วงเวเดอร์ล่วงสวย เอาว่ะ เอาใครโดนเรียนดิ
ไป
ลูกชายลูกชายมึงลูกชายไอ้ลูกชาย
เออ เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกชายแม่งฆ่าพ่อว่ะ
เออ เอ้ย
เหมือนในหนังเลย
ผมมาไม่ทันพี่
โอ้ยช่วยกูด้วย ไอ้หนูช่วยกูด้วย โอ้ยเหี้ย
เออ เออ เออ
ชีวัตชีวัต
ไอ้ขางไว้สัตว์
กู ช่วยด้วย
นายพลชีวะ
เฮ้ เฮ้ เออ เออ
โอ้โหตรงนี้แขกเยอะมากผมว่าแขกเยอะ
วัวบ้าล่วงวัวบ้าล่วง ชีวัตชีวัตจะตายแล้ว
ลุมยิงมันลุมยิงมัน
กำลังไป
ชีวัตจะตายแล้ว
กำลังไปครับพี่
เฮ้ยพี่ข้างหลังเรเดอร์มา
เกลียดเสียงด่า BB-8 อะ
นี่นะ
เฮ้ยหนูสวยว่ะเอ้ยอันน่ะไอ้เหี้ยมึงสกายวอล์กเกอร์แบกไว้
เวเดอร์ ฮะ
เวเดอร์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 เป็นคนอีสาน
มึงก็แบกอะไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมน่ะ
ชีวัต
เวเด
ชีวัตจะ
คนไหน
อร์เวเดอร์
ตายแล้วเออชีวัตสวยชีวัตตายชีวัตตายโอ
เออชีวัตตาย
เวเดอร์เป็นคนอีสาน
เค เวเดอร์คนสัตว์
ยิงก่อนยิงก่อน
ใครกลางโล่เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ
แล้วถ้าเวเจ้าอ่ะ
ขอกราบขอบพระคุณ
ฮะ
เวเจ้าอ่ะ
เวเจ้าคนเหนือ
เออ
โอ้ตามไม่ทันเลยวะ มาก็ป้อน
เอา C4 ไปเอา C4 ลูกชายลูกชายเอา C4 ไป
โอ้โอ้
ลูกชาย
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ยกูกระโดดกูลอยไม่ได้
ไอเด็กเวน ไอเด็กเวน
กูลอยไม่ได้ขอโทษ
เด็กเวน
กูปืนยิงอัดหลังกูยิงอัดหลัง
เออ ท่านพ่อท่านพ่อ
ยิงอัดหลัง
ไอ้ลูกชาย ผัดมา
ชนล้ม
โอ้ยเหี้ย
นี่
ซะอีก
ไล่ฟันกูอย่างเดียวเลยว่ะเหี้ยอะไรเนี่ยชีวัตเว้ย
ผัดมา ผัดมาเอาไป
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
ไอ้เขาฟ้ายังแหวนไงสัตว์
ช่วยด้วยโดนไล่
ไอ้เข้าฟ้าโดนมึงยี่มึงเป็นแท้งเหรอ
โดนไล่ โดนไล่ มาดิเวเดอร์ก็มา
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
ไอ้หน่วยนั่งขังแล้วไอ้นั่งขังแล้ว
เออเวเดอร์
ช่วยพี่ด้วย
ฟันมาฟันมาหลัง
เวเดอร์
พี่
ฟันมา
เวเดอร์อย่างนั้นเหรอเออตาย
โดน ช่วยพี่ด้วย
ไอ้เขาฟ้าถอยเขาฟ้าถอย
ปึ้ม เอาเลยเวเดอร์จะตายแล้วเวเดอร์จะตายแล้ว นั่นแหละ เฮ้ย11-8เฮ้ยอย่าแพ้นะเฮ้ยเฮ้ย regroup regroup regroup
กูอยู่คนเดียว
regroup regroup
ผมอยู่คนเดียว คุณโทนี่
regroup ข้างนอกมาข้างนอกมาข้างนอก
คุณสตาร์ค ผมรู้สึกไม่สบายคุณสตาร์ค
กูก็รู้สึกไม่สบายเหมือนกันไอ้ที่ใครโดนเล่นลุมฟันกูเนี่ย
คุณส
เร็ววิ่งไปตรงนี้เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละแก๊งอุ้ยชิบหายแล้ว
กูมาช่วยแล้ว
สวยครับ
10-8แล้ว
สวยครับ หมานี่ ตาย
เวเดอร์เวเดอร์ล่วงเวเดอร์ล่วงเออนั่นแหละ
นี่ เวเจ้าเวเจ้า
เวเจ้า
เวเดอร์มันหนีมันจะฮิวมันจะฮิวกูไม่ให้มึงฮิว กูไม่ให้มึงฮิวสวย
กูก็ไม่มึงหิว
เออ
สวยสวยสวย
เออ
ตายตายจอนาโก้กูจอนา
โหเยี่ยลุมยิง
ไอ้
โก้กูจอนาโก้
ลูกระเบิดระเบิดไปลูกชายนัดเดียวตายนัดเดียวตาย
สวยครับ
ตาย
เออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยชีวัตชีวัตชีวัตมันเอากูชีวัตมันเอากู
สวยครับ เออ
เอ้ยชีวัต
ผมช่วยแล้วพี่
Does Grievous
ตาย
สวยครับสวยครับ
ไอ้ยังมัน
มากบมากบเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเวเดอร์มาเวเดอร์เวเดอร์
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เอาไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยพอพอดีมา
เฮ้ยนี่นี่
บึ้มไปดิ
นี่เออสวยครับ
เฮ้ยข้างหลัง
หลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยดูกูมาดูกูดูกู
ชีวัตชีวัตชีวัต
สวยสวย
ดูกูมึงก็ดูกูมานี่
เหี้ยอะไรวะ ปาระเบิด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 
กูดูไม่ได้
นี่
เออต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้หนุ่นไม่โหดว่ะ
หลอดที่สี่ตัวโดนกูปืนยิงไอ้สัตว์หลังแอน
หนุ่นในตัวอะไรวะ
ผมเล่นลุกพี่
เละเละ ลุกเหรอ
ครับ
เอาว่ะ
ผมอดผมไม่ไหวแล้วผมต้องเล่นตัวปืนว่ะพี่
โอ้ยเท่ว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
เท่ว่ะ
เฮ้ย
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 เอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่ติดวะไอ้สัส
<laughs>
เท่ว่ะ เราปิดคอมก่อนดีกว่าโน้ตบุ๊กเราจะพังกันซะก่อน
ร้อนแล้วเนี่ยร้อนแล้ว
เออ
โอเคครับเจอกันครับทุกคน
บายบายครับน้องๆทุกคน
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ครับ
ครับผม